สวัสดีจ้า เธอชื่ออะไร ฉันชื่อหลังอาน ตอนนี้ฉันอิ่มมากเลย ท้องจะออกมาแล้ว ออกได้แล้วนะ เธอรู้ไหม ฉันอิ่มมากเลย โอ้ ดูท้องฉันดิ ท้องป่อง ฉันเริ่มจะอ้วนแล้วนะ ตุ้ยนุ้ย ตุ้ยนุ้ยแล้วนะ ดูพุงฉันสิ นั่ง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  จึง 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 เธอรู้ไหม ฉันยังพี่น้องอีกตั้งเก้าตัวนู่น ฉันเป็นน้องเล็กแน่ๆ เลย เพราะว่าฉันตัวเล็กที่สุดเลย ฉันยังมีพี่อีกตั้งแปดคน อุ๊ย แปดตัว เหนื่อย ตอนนี้ฉันหนาวมากเลย ทำยังไงดี ทำยังไงดี ฉันจะไปหาพี่ฉันละ ฉันจะไปกอดพี่ฉันแล้วนะ ไปแล้วนะ เหมียว เหมียว อ้าว ไม่ใช่เหมียว ฉันเป็นห้อง ห้อง ห้อง อุ้ย น่าสงสารจังเลย อุ้ย หนาว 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 อุ้ย หนาว หนาว อุ้ย หนาว หนาว อุ้ย หนาว หนาวจังเลย ฮะ เธอไปเปลี่ยนเสื้ออีกแล้ว เธอจะเอายังไงกันเนี่ย
ก็เสื้อมันมีอันนั้น
อะไร อย่าบอกนะว่าเลอะแล้ว แป๊บเดียวอะเลอะแล้ว เอ้า เธอออกใส่ฉันเลยนะ เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ เขาไปหาพี่เขา เขาหนาวแล้วไป มันสั่นใหญ่แล้ว
หาพี่
น่าสงสาร